โรคหลังแอ่นพุงยื่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง New Strong วันนี้เราจะภูมิใจนำเสนอวิธีการกำจัดโรคหลังแอ่นพุงยื่น ผมอยากให้คุณสังเกตรูปร่างของคุณ โดยการให้คุณยืนมองที่กระจก และสังเกตรูปร่างของคุณว่าถ้าคุณยืนในลักษณะของไหล่ห่อพุงยื่นไปข้างหน้าและมีการโน้มตัวไปนิดนึง แสดงว่า texture ของคุณอยู่ในกลุ่มของคนหลังแอ่นพุงยื่น โดยสาเหตุการเกิดก็คือการนั่งทำงานนานๆ การนอนคุดคู้ทั้งคืน การใส่รองเท้าส้นสูง และการขับรถในทางไกล การเป็นโรคนี้อาจจะมีโรคอื่นแทรกซ้อนเข้ามาด้วย ก็คืออาจจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้ โดยปกติแล้วร่างกายหรือ texture ของคนเราจะอยู่ในลักษณะของแบบนี้ก็คือมีการยืนตรงและก็มีการแอ่นหลังอย่างนี้ จะทำให้รูปร่างหรือ body ของเราเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้น โดยวันนี้ช่องของเราจะมีวิธีการกำจัดปัญหาโรคหลังแอ่นพุงยื่น โดยขั้นตอนง่ายๆมีแค่สามขั้นตอนหลักๆ โดยการทำท่าแรกก็คือท่ายืดกล้ามเนื้อหลัง โดยท่านี้เป็นท่าพื้นฐานที่ง่ายมากๆ ในวิธีการทำท่านี้ก็คือให้คุณนั่งคุกเข่าอย่างนี้ จากนั้นให้คุณเอาสะโพกของคุณนั่งทับไปตรงที่บริเวณของส้นเท้าหรือปลายเท้า เมื่อคุณยกมือขึ้นให้คุณหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นเมื่อคุณสอดมือลงไปและก้มลงไปแตะพื้นให้คุณหายใจออกยาวๆ ยืดค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวัน โดยท่านี้เป็นท่าที่ไม่ได้ยากมาก โดยการยืดท่านี้แต่ละครั้งก็ไม่ทำให้คุณเสียเวลามากจนเกินไป โดยการมองอย่างนี้อาจจะทำให้คุณมองเห็นภาพที่ไม่ได้ชัดเจน ดังนั้นเดี๋ยวผมจะหันหลังให้คุณดู วิธีการทำก็เหมือนเดิมนั่งคุกเข่า เอาสะโพกของคุณนั่งทับลงปลายเท้า ยกมือขึ้น จากนั้นก้มตัวลงไป โดยจะสังเกตได้เลยว่ากล้ามเนื้อหลังของเราจะมีการยืดหยุ่นหรือผ่อนคลายกล้ามเนื้อ จากนั้นผมก็หันหน้ามาและก็ทำให้คุณดู ยกมือขึ้น หายใจเข้าลึกๆ เมื่อก้มตัวลงไปสอดมือลงไปข้างหน้าให้คุณหายใจออก และอย่าลืมว่าคุณควรโฟกัสกล้ามเนื้อของคุณ ให้มีความยืดหยุ่นหรือกดตัวลงไปให้หน้าของคุณติดกับพื้นให้ได้มากที่สุดต่อไปเรามาเริ่มกันที่ท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองก็คือเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้า ก่อนที่จะทำท่านี้ให้คุณใส่รองเท้ามาหรือใส่ถุงเท้ามาก็ได้ เพราะว่าท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้ในการยืดกล้ามเนื้อ ในการทำท่านี้ให้คุณนั่งลงอย่างนี้ จากนั้นให้คุณตั้งเข่าชันไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็ยืดขากลับไปด้านหลังข้างหนึ่ง แล้วก็เอามือของคุณมาจับที่หัวเข่าด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็ทำการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและควบคุมลมหายใจ แต่ถ้าหากรู้สึกว่ามันมีอาการตึงจนเกินไป ให้คุณทำการยืดขาถอยหลังออกไปเยอะกว่าเดิม และจะรู้สึกว่ามีความตึงของบริเวณหน้าขา นั่นแสดงว่าคุณทำถูกต้องแล้ว โดยการยืดขาแต่ละข้างให้คุณยืดไปให้ค้างไว้ทั้งหมด ยี่สิบ วิต่อครั้ง ให้คุณทำ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวัน และผมเชื่อว่าเมื่อคุณผ่านการยืดท่าที่สองมาแล้ว คุณจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณมีการยืดผ่อนคลายพอสมควร จากนั้นเมื่อคุณเข้าสู่กระบวนการที่สองเข้ามา ต่อไปก็จะเป็นท่าที่สามก็คือการเพิ่มความยืดหยุ่นของหลัง ท่านี้อาจจะดูเป็นท่าที่พิสดารพอสมควร โดยวิธีการทำให้คุณนั่งคุกเข่าเหมือนเดิม เอามือค้ำไว้อย่างนี้ จากนั้นเมื่อคุณแอนหลังขึ้นอย่างนี้ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ เมื่อคุณโก่งหลังออกอย่างนี้ให้คุณหายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้สลับไปแต่ละครั้ง ทำสิบครั้งต่อหนึ่งเซต ให้ทำสามเซตต่อหนึ่งวันนะครับ โดยการแอนแต่ละครั้งให้คุณหายใจเข้าแบบยาวๆ ให้คุณหายใจออกแบบยาวๆ โดยการควบคุมลมหายใจไปด้วย เนื่องจากท่านี้ถือเป็นท่าสำคัญมาก เพราะว่ามีการใช้กล้ามเนื้อหลังเต็มรูปแบบและเต็มประสิทธิภาพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำท่านี้คุณอาจจะมองไม่เห็นรูปภาพที่ชัดเจน เดี๋ยวผมจะทำการถอดเสื้อให้คุณดู เพื่อให้คุณได้รู้ว่าการทำงานของหลังเราทำงานยังไง และนี่ครับ เมื่อคุณแอนหลังลงไป คุณจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเราหรือหลังของเรามีการทำงานโดยการแอนหลังอย่างนี้ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่ากระดูกสันหลังของเราจะมีการแอนอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งท่าที่ผมให้คุณทำนี้ก็ไม่ได้เป็นท่าที่อันตรายอะไรเลย มีหนำซ้ำยังทำให้คุณมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อหน้าท้องควบคู่กันไปด้วย เมื่อคุณผ่านทั้งสามขั้นตอนมาแล้ว คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีลักษณะ posture หรือรูปร่างที่ smart ขึ้นกว่าเดิม เมื่อเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการนั่งปกติของคนเราให้ดู โดยการนั่งปกติของคนเราเนี่ยเราจะนั่งอย่างนี้ และหลังของเราจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่าการนั่งหลังตรง และการนั่งหลังคู้อย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดมาก โดยปกติเราจะนั่งหลังตรงแบบอย่างนี้ โดยคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง New Strong ด้วยนะครับ